สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปั้นอะไรที่เป็นสีเขียว สีเขียวเราเหลือเยอะมากหลายถุงมากเลย เนี่ยเหลือเป็น 2-3 ถุงอะค่ะ เนี่ยค่ะ สีเขียวเราเหลือเยอะมาก แต่คราวนี้เราจะใช้เขียวเข้มเขียวอ่อนให้หมดหลากหลายเลยนะคะ แล้วก็เราเอาสีเขียวออกมาเลย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันนะคะ นอกจากสีเขียวจะมีสีอะไรกันบ้าง โอเคค่ะ แล้วเราไปทำกันเลย นี่นะคะเราก็จะมี <laughs> เราเอาสีเขียวมาปั้นเป็นแบบนี้ก่อน เป็นทรงสี่เหลี่ยมอะไรไม่รู้แบบเนี้ย โอ้ พอหนูทาบไปกับพื้นมันเป็นแบบเรียบเนียนมากเลยค่ะ โอ้ เราขยำดีป่ะ <laughs> เราก็ต้องขยำอยู่ดีเนาะ เราเอาส่วนหนึ่งมาเป็นตัวส่วนหนึ่งไปเป็นหัวเนาะ ส่วนหัวจะเล็กกว่าส่วนตัวนะคะ เพราะว่าหัวมันจะ เล็ก มันจะได้เติมหน้าได้กันอย่างพอดี แล้วก็ตัวใหญ่นะคะ แล้วเราไปดูอีกขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็แค่ต้อง เอา สีเขียวเนี่ยค่ะ แนบไปกับพื้น แล้วก็กดเหมือนตรงนี้จะต้องแบนๆ ตรงนี้เป็นต้องแบนนิดนึงนะคะ แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ปึ๊บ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  มันต้องเป็นแบบอะไรสักอย่างเหมือนหอยทากดุยๆดึกๆนะคะ มันต้องเป็นแบบนี้ เหมือนหอยทากเลย ต้องทำมาเหมือนมันเป็นลักษณะหอยทากอะค่ะ แต่เราไม่ต้องเติมกระดองนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จะปั้นหอยทาก เราจะปั้นไดโนเสาร์ใช่ไหมปิกาจู ปิกา อ้าวปิกาจูหันหน้าปิกาจู ปิกา เอาก็ไม่ได้ ไว้อย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็ ไม่ ทำหัวกันค่ะ โอ้โห แล้วจากนั้นเราติดไปตรงนี้นะคะ โอ้โหโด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 ให้มันได้แบบนี้ <laughs> ต่อไปเราไปดูอีกขั้นตอนนะคะ นี่เราจะต้องทำเป็นสี่เหลี่ยมติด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 เหมือนหางเต่าครั้งนั้นนะคะ
สามเหลี่ยม
เอ้ยใช่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม เราจะต้องทำเหมือนหางเต่าครั้งนั้นแต่ว่าใหญ่กว่านิดนึง แล้วจากนั้นนะคะ แต่ว่าอ๋อ แล้วจากนั้นเราก็ต้องทำหางแต่ว่าอันนี้หนูลืมบอกนะคะ ก็คือไดโนเสาร์ที่เราทำเนี่ยจะเป็นสีอะไรก็ได้ ไม่ใช่แบบเป็นสีเขียวน้ำเงินอะไรแบบนี้ อันนี้ที่จริงหนูอยากได้สีเขียวนะคะ แต่ว่าแม่บอกว่า เราจะต้องกำจัดสีที่มีเยอะออกไป สีที่เราไม่ชอบใช้อะค่ะ <laughs> เราก็กำจัดออกไป
ก็หนูบอกเองไม่ใช่เหรอว่าหนูจะใช้สีที่มันเหลือเยอะ
ก็จริงอะนะ หนูเป็นคนบอกเองหนูนี่
ๆว่า มันก็เป็นสวยเลยนะแม่ว่า
เจอมันน่ารัก แล้วเราจะต้องเหลือไว้ตรงนี้นะคะ หนูลืมบอกมันจะต้องเป็นหางค่ะ หางสีอะไรดีอะ สีเขียวได้ไหม
ได้
<laughs> มันจะได้เข้ากับตัว สีเขียวนะคะ หนูก็จำไม่ได้ว่าหนูพูดอะไรกับแม่ หนูพูดว่าหนูจะใช้สีที่มันเหลือเยอะๆ ก็คือสีเขียว ก็สีน้ำเงิน โว้ว
<laughs>
สวยมาก น่ารัก ชมตัวเองอีกสวย
ต่อด้วยอะไรคะ
ต่อไปเราไปทำหน้ากันค่ะ เดี๋ยวน้องปารีทำหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องปารีบอกนะคะ หน้าเนี่ยทุกคนทำจินตนาการได้เลย โอเคค่ะ เรามาทำแขนกันนะคะ คือปากมันคือแบบว่า มัน
กำลังอ้าปากใช่ไหมคะ
ใช่ มันกำลังอ้าปาก
นะคะ มีตามีแก้ม
เดี๋ยวเรา ใช่ โอ้ ต่อไปเรามาทำแขนกันค่ะ แขนเป็นสีอะไรดี โอ้ สีนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาทำแขน โอ้ ทำแขนกันนะคะ ทำแขน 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 ทำปิกาจู โอเคจ้า ออกไปได้แล้ว ฮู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  โอเคค่ะ ไปทำแขน ลาไปทำแขนกันละกัน เดี๋ยวเราขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวแค่นี้เหรอ ยังไม่เสร็จเลย
งั้นก็บ๊ายบายไปทำแขนไงคะ โอเคค่ะ คือว่าเราทำผิดพลาดนิดหน่อย แขนมันอยู่ตรงนี้แล้วเราก็เลยทำเป็นท้องมัน แล้วก็แขนเราก็เลยมาติดตรงนี้ และเราก็เลยถือถุงขนม ถือถุงขนมแบบนี้ค่ะ สวยมาก ถือถุงขนมกินเลยไป แล้วเพื่อนๆจะเอาเป็นถุงขนมอะไรดีคะ ให้แล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้ ถ้าเพื่อนๆเหลือสีอะไรเยอะ หรือว่ามีสีอะไรที่เยอะๆ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่า ปั้นอะไรถึงจะเหมาะกับสีของเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ